บ่อยๆ ครั้งทำให้แบบชาวบ้านเนี่ยก็เป็นไงคะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วเขาก็คือสามารถที่จะรวมตัวกันได้ ทีนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยก็จะมีเขาเรียกกลุ่มแม่บ้านที่จากเดิมเนี่ยทำอาชีพทำสวนใช่ไหมคะสวนยางสวนผลไม้สวนสมรมเนี่ยค่ะเขาก็เอาเวลาว่างเนี่ยมาเพิ่มเขาเรียกมูลค่าเพิ่มสร้างมูลค่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับ เขาเรียกกลุ่มแม่บ้านนะคะ โดยการคิดผลิตภัณฑ์เอาเอาผลิตภัณฑ์ที่ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่นเอาเปลือกมังคุดมาทำเป็นสีอะไรเงี้ยนะคะ คือ ก็มาย้อมผ้าขายนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราส่งออกไปที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะพี่ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็เอาไปทำชุดประดู่ใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นพี่อารีนะคะ ซึ่งก็จะมาเป็นวิทยากรบรรยายให้เรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่น้องเขาบอกอะนะ ก็คือ การที่ได้เกิดกลุ่มก็คือเกิดจากอุทกภัย แล้วก็เริ่มทำกันมาพัฒนากันมานะคะ นอกจากงานบาติกแล้วก็มีงานมัดย้อม ทำเป็นมัดย้อมด้วย สีธรรมชาตินะคะ
จริงๆ
เออ มัดย้อมเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเราทำมัดย้อมก่อนโดยใช้สีธรรมชาติ สีธรรมชาติเนี่ยก็ได้จาก
ใบไม้
พืชที่มีอยู่ในสวนของเรานะคะ เช่นเราได้จากใบมังคุด เราได้จาก ใบหูกวาง ใบเพกา ฝักสะตอ เปลือกลูกเนียง หรือเปลือกเงาะอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็นเป็น เป็นวัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็ผ่านกระบวนการ เอามาต้ม เอามาสับก่อน สับสับสับให้ละเอียดแล้วก็มาต้ม ต้มเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เอามาเป็นน้ำสีนะคะ ที่จะใช้สำหรับย้อมผ้านะคะ ก็ในเรื่องของการทำลวดลาย ตรงนู้นดีกว่ามีอุปกรณ์ แล้วลูกค้าเอาไปแล้วเมื่อกี้ขายไปแล้วนะคะ ถ้าสีส้ม สีส้มได้จากใบแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะ ใบแห้งมันเนี้ยจะให้สีส้ม แล้วก็ เออ สีเขียวเหลืองได้จากใบหูกวางต้นนั้น ค่ะ ใบหูกวาง แล้วก็ สีสีเทา สีเทาได้จากพืชสองชนิดก็คือได้จากเปลือกเงาะหรือฝักสะตอ ฝักที่เขียวๆอะค่ะ
อืม
ที่คอเม็ด
ค่ะ
เออ แล้วก็มาต้มมันก็จะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็สีน้ำตาล น้ำตาลก็ได้จากพืชสองชนิดเหมือนกัน ได้จาก ไม้หลุมพอนะคะ แล้วก็เปลือกลูกเนียง
อืม
นะคะ แล้วก็สีเขียว สีเขียวนี้ได้จากใบใบเพกาต้นเล็กๆเงางามอะค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยได้จากไม้ขนุนนี่คือไม้ขนุนนะคะแก่นไม้ขนุนนะคะ นี่คือคือตัวพืชได้สีการทำผ้ามัดย้อมนะคะ ก็คือผ้าที่จะใช้ย้อมเนี่ยเป็นเส้นใยธรรมชาติ อันนี้คือเส้นใยที่ได้จากพืชจากฝ้ายนะคะ
Usher, Usher, Usher. Yeah, man. So we back in the club with our bodies rocking from side to side, side, side to side. Uh, thank God the week is done. I feel like a zombie gone back to life, back, back to life. Hands up, yes.